บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนิน ถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โดยมีนายชนนรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ ในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ จากนั้นทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ ซึ่งเป็นอาคารสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจร ความสูง 14 ชั้น เริ่มก่อสร้างปี 2562 แล้วเสร็จปี 2566 ประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การสนับสนุน และบริหารวิจัยอาทิ ศูนย์วิจัยการแพทย์ปริวรรตเชื่อมโยงงานวิจัยทางคลินิกและวิทยาศาสตร์พื้นฐานสำหรับการวิจัย และการเรียนการสอนระดับปฏิบัติการของหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกของประเทศที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแพทย์ มุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรมระดับสูง เพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุข